ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Onanong Srisaard นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องกำแพงเมืองจีนค่ะ ค่ะ กำแพงเมืองจีนนะคะ ตัวย่อภาษาจีนก็เรียกว่าฉางเฉิงค่ะ ค่ะ กำแพงเมืองจีนเป็นกำแพงที่มีป้อมคั่นเป็นช่วงๆของจีนสมัยโบราณค่ะ กำแพงส่วนใหญ่ที่ปรากฏในปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉิงค่ะ ประวัติกำแพงเมืองจีนนะคะ กำแพงเมืองจีนสร้างเมื่อ สร้างเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยของฉินซีฮ่องเต้ จักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์จีนค่ะ จุดประสงค์ก็เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าทางตอนเหนือ โดยมีการก่อสร้างเพิ่มเติมโดยฮ่องเต้องค์ต่อมาอีกหลายพระองค์ค่ะ จนเสร็จสิ้นในที่สุด กำแพงเมืองจีนถือเป็นงานก่อสร้างที่มหัศจรรย์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเท่าที่เคยมีมานะคะ ระยะเวลาในการสร้างค่ะ กำแพงเมืองจีนใช้ระยะเวลาในการในการสร้างสี่ช่วงหลัก สี่ช่วงหลักๆ ดังนี้นะคะ ปีพุทธศักราช สามสามแปด นะคะ พระราชวงศ์ ราชวงศ์ฉิน เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะ พุทธศักราช สี่สี่สาม ราชวงศ์ฮั่นนะคะ พุทธศักราช หนึ่งหกแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง เป็นสมัยห้าราชวงศ์สิบอาณาจักรค่ะ พุทธศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ถึง สอง หนึ่งหกสาม เป็นราชสมัยจักรพรรดิหงอู ราชวงศ์หมิงนะคะ ค่ะ กำแพงเมืองจีนก่อสร้างสิ้นสุดลงในปีพศหนึ่งหกสี่สี่ ในจักรพรรดิคนสุดท้ายของราชวงศ์หมิง หลังจากนั้นก็ไม่มีการก่อสร้างเพิ่มเติมเพิ่มอีกเลย มีแต่การทำนุบำรุงเท่านั้นนะคะ จุดที่กว้างที่สุดของกำแพงเมืองจีน ก็จะมีขนาด เก้าจุดหนึ่งสี่สี่ เมตรค่ะ และจุดที่สูงที่สุดคือ สามจุดหกห้าเจ็ดหก เมตรค่ะ จุดที่สูงที่สุดของหอคอยสูง เจ็ดจุด เก้า สองสี่แปด เมตรนะคะ จุดที่สูงที่สุดของกำแพงเมืองจีน อยู่ที่บนภูเขาไฮต้า ใกล้ๆกรุงปักกิ่ง สูงถึง ห้าพัน ฟุตจากระดับน้ำทะเลเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวิดีโอกันเลยนะ วิดีโอเกี่ยวกับประวัติ ประวัติกำแพงเมืองจีนนะคะ
ตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนาน ชาวจีนเป็นชาวนามาตลอด หากเราผูกพันกับที่ดิน เราจะอยู่ และสะสมสมบัติพัสถาน ที่ดิน ปศุสัตว์ และบ้าน ซึ่งมีทั้งเครื่องเรือนและข้าวของ เป็นวิถีชีวิตซึ่งถูกคนเถื่อนบุกโจมตีอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นนับตั้งแต่ยุคแรก ชาวจีนสร้างกำแพง กำแพงล้อมบ้าน กำแพงล้อมเมือง และกำแพงล้อมประเทศ เพื่อคอยกันพวกยากจน การสร้างกำแพงฝังรากลึกลงในจิตใจของชนชาวจีน จนตัวอักษรคำว่าเมืองของจีน เป็นตัวอักษรเดียวกับคำว่ากำแพง การสร้างกำแพงล้อมประเทศขนาดเท่าเมืองจีนนั้น ต้องการผู้ที่มีอัตตาและอำนาจสูง ผู้ทรงอำนาจมาก จนเมืองจีนได้ชื่อตามชื่อเขา จักรพรรดิจิน จักรพรรดิองค์แรกของเมืองจีน พระองค์เริ่มเมื่อสองศตวรรษก่อนกำเนิดพระคริสต์ด้วยกำแพงซึ่งทอดยาวกว่า สี่พัน ไมล์จากหลินเทาในจีนตอนกลางยุคใหม่ ผ่านทะเลทราย ข้ามเทือกเขาและที่ราบ ยาวตลอดมาถึงชายแดนเกาหลี เหลือเชื่อที่มันถูกสร้างเพียงใน สิบสอง ปี ลองนึกภาพการสร้างกำแพงสูง สามสิบสอง ฟุต กว้าง สิบห้า ฟุตจากนิวยอร์กถึงแคลิฟอร์เนีย โดยไร้อุปกรณ์ทันสมัยใดๆ จักรพรรดิจินเป็นคนน่าทึ่งมาก แต่แรกนั้นจักรพรรดิจินปกครองแค่แคว้นเล็กๆทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน แต่แค่นั้นยังไม่พอ จินสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งและพิชิตเมืองเพื่อนบ้านไปเรื่อยๆ กล่าวกันว่าจินกินเพื่อนบ้านของตนเหมือนตัวไหมกินใบหม่อน เมื่อทั้งจีนอยู่ใต้การปกครอง จักรพรรดิจินตั้งมาตรฐานระบบการวัดสร้างระบบเงินตราเงินสกุลแรกของโลก นั่นเป็นข่าวดี ข่าวร้ายคือทรงเป็นจอมเผด็จการจิตวิปริต ซึ่งแก้ประวัติศาสตร์ให้เริ่มที่พระองค์ สุสานของจินเผยทั้งความงามและความน่ากลัวในยุคที่ทรงปกครอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ด้านตะวันออกของสุสานพบกองทัพใหญ่ซึ่งถูกฝังเอาไว้ กองทัพทหารดินเผาที่คอยคุ้มกันกษัตริย์จากวิญญาณชั่วร้าย นี่ไม่ใช่ย่อส่วน แต่เท่าตัวจริง ชาวจีนเพิ่งขุดดินขึ้นมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่ได้พบหุ่นนักรบหลายพันตัวกับอาวุธอีกนับหมื่นชิ้นเข้าไปแล้ว ดูใบหน้าเหล่านี้สิ แต่ละหน้าต่างกันกองทัพทหารเครื่องปั้นดินเผาถูกแกะสลักจากต้นแบบในชีวิตจริง กองทหารถูกจัดเรียงไว้เป็นแถวเหมือนจัดทัพ ทางด้านท้ายแม่ทัพอาวุโสกลุ่มหนึ่งคอยออกคำสั่งอายุและสถานะเห็นได้จากรอบเอวที่ขยาย ทั้งหมดต้องใช้คนเกือบ เจ็ดแสน คนตลอด สามสิบแปด ปีกว่าจะทำการก่อสร้างสุสานของจักรพรรดิจินเสร็จ เมื่อจีนรวมเป็นหนึ่งเดียวและทรงจัดระบบจักรวรรดิใหม่แล้วจินก็ส่งทหาร สามแสน คนไปยังชายแดนตอนเหนือเพื่อขับไล่พวกเร่ร่อนที่เคยคุกคาม เมื่องานนั้นเสร็จลง จินสั่งให้ทหารอยู่ที่นั่นต่อ และด้วยชาวบ้านอีกกว่าครึ่งล้าน พวกเขาเริ่มสร้างกำแพงเมืองจีน กำแพงสร้างด้วยดินอัดแข็ง เป็นเทคนิคซึ่งใช้อยู่ทุกวันนี้ในชนบทของจีน ทีแรกก็วางไม้กระดานให้เรียงขนานกันกว้างเท่าความหนาของกำแพง จากนั้นก็ตักดินใส่ตรงกลาง พรมน้ำแล้วอัดให้แน่นด้วยเท้ามนุษย์ จากนั้นเรียงไม้ให้สูงขึ้นแล้วกำแพงก็สูงขึ้นทีละชั้นทีละชั้น เป็นวิธีสร้างกำแพงที่เร็วและถูกคำนวณได้ว่าเร็วกว่ากำแพงที่สร้างด้วยหินนับร้อยเท่า จินสร้างกำแพงยาว สี่พัน ไมล์ได้ใน สิบสอง ปี น่าแปลกมากที่กำแพงนี้คงทนอยู่นาน กำแพงของเมืองโบราณนี้อายุเกือบ สองพัน ปีแล้ว ถูกรักษาไว้ด้วยอากาศแห้งแล้งของทะเลทรายโกบี กำแพงปกป้องเมืองจีนทว่ามันส่งผลแสนสาหัสต่อราษฎร คนหลายล้านคนตายเพราะหมดแรงระหว่างสร้างกำแพง บางคนบอกว่าศพถูกใช้เป็นปูนแล้วฝังในนั้น กล่าวกันว่ากระดูกคนตายมีมากซะจนมันทำให้ปูนของกำแพงขาว ไม่มีใครหนีรอดจากความโหดร้ายของจักรพรรดิจิน ชาวบ้านทุกคนจ่ายภาษีอุดหนุนการเติบใหญ่ของจักรวรรดิของพระองค์ ความยิ่งใหญ่ของจีนสร้างขึ้นบนหลังของคนจน และประวัติศาสตร์ของราชวงศ์จินประดับด้วยเรื่องราวรันทด มีนิทานเรื่องหนึ่งในจีนซึ่งชาวจีนรู้จักดีพอกับที่พวกเรารู้จักสโนไวท์หรือโรบินฮูด ในช่วงกลางฤดูหนาว เมงเชงนูตัดสินใจจะไปเยี่ยมสามีซึ่งถูกส่งไปทำงานในการก่อสร้างกำแพง เธอนำเสื้อผ้าอุ่นๆไปให้เขา เธอไปที่หอคอยแรกแล้วถามทหารว่าจะพบเขาได้ที่ไหน ทหารรู้ว่าเขาตายแต่ไม่อาจบอกความจริงกับเธอได้จึงส่งเธอไปยังหอเฝ้ายามที่อยู่ถัดไปอีก อีกครั้งที่เธอได้ฟังเรื่องเดิม เธอจึงเดินไปตามกำแพงเพื่อมองหาสามีของเธอ ตั้งแต่ทุ่งราบทิเบตจนถึงทะเลเหลือง ในที่สุดมีคนบอกเธอว่าเขาตายแล้ว เป็นหนึ่งในวิญญาณนับล้านที่สิงในกำแพง ความเศร้าของเธอมหาศาลความสิ้นหวังของเธอรุนแรงจนน้ำตาเธอทำให้กำแพงโหว่ ยังคงมีศาลซึ่งสร้างอุทิศให้เมงเชงดู ที่นี่ผู้แสวงบุญมาตีระฆังเพื่อนำโชค และพากันสวดมนต์ต่อหน้ารูปปั้นของเธอ มองผ่านกล้องไปจะเห็นรอยแยกที่กำแพงซึ่งเกิดจากน้ำตาของวีรสตรีของพวกเขา ยุคหลังจากจักรพรรดิจินสิ้นพระชนม์ราษฎรต่อต้านจักรวรรดิของพระองค์ พวกเขายึดอาวุธกองทหารดินเผาของพระองค์และฟาดทหารซึ่งไร้พิสงจุดไฟเผาหลังคาไม้และฝังกองทัพทหารนั้นจนมีผู้มาพบเมื่อเร็วๆนี้ แต่การต่อต้านนี้ไม่มีผลต่อจักรพรรดิองค์ต่อต่อมา ไม่ช้าราชวงศ์ใหม่ก็เริ่มสร้างกำแพง ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าของจักรพรรดิจิน จักรพรรดิจินสร้างกำแพงยักษ์ด้วยเลือดและชีวิตของประชาชน บัดนี้ราชวงศ์ใหม่ฮั่น สานต่อความคลั่งไคล้ในการสร้างกำแพงแต่พวกเขามีผู้ช่วยเพิ่ม รูปปั้นทองแดงของม้าบินแห่งหูหนานรูปนี้เป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่อีกชิ้นของวงการโบราณคดีของจีน นี่เป็นอาวุธที่เด็ดขาดที่สุดของราชวงศ์ฮั่น ม้าพันธุ์ใหม่ถูกนำมาสู่เมืองจีนโดยศัตรูซึ่งเป็นพวกเร่ร่อนมันแข็งแรงกว่าเร็วกว่าและอึดกว่าม้าใดๆที่ชาวจีนเคยพบ มันเป็นเหมือนจรวดสำหรับคนในยุคนั้น ไม่น่าสงสัยเลยที่ศิลปินแกะรูปมันขณะเหาะกลางอากาศกีบเท้าแตะบนหลังนกนางแอ่นที่ตื่นตระหนก แม้จะประสบความสำเร็จด้านการทหารแต่ผู้ปกครองใหม่ของจีนพวกฮั่นยังต้องการกำแพง ฉะนั้นในยุคสมัยเดียวกับพระคริสต์พวกเขาสร้างกำแพงที่สอง
ค่ะ และนี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาของกำแพงเมืองจีนนะคะ ฉันก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้เข้าละ